วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาขุดเหมืองกันนะครับ ไม่ใช่บิตคอยนะ แต่ว่าชื่อเกม Drill That Gold นะฮะ มาขุดเหมืองหาตังค์กันแบบง่ายๆนะฮะ ดูซิว่ามันจะแตกไวหรือเปล่านะครับ ไปเลย ชัวร์มีอวยพรด้วยนะโชคดี <laughs> อ้าว ได้มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ ฮึบฮึบฮึบขุดไปเจออะไรเอ่ย เพชร อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โบนัส โอ้ ได้ free spin มาหกครั้งนะฮะ ไปละ ไปไหนดี ปุ๊บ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 จะได้อะไรเอ่ย อืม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 ตอนนี้เดิมพันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปอยู่ที่ free spin อยู่นะครับ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่กล้าออก โอ้โห เฮ้ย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  อืมอืมยังวิ่งอยู่เหรอ ยังวิ่ง โอ้โห ห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด บาทเลย อุ้ย อุ้ย หายใจไม่ออก อิ่ม ยังได้ขุดอีกนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ ได้มาอีกห้าร้อยกว่าบาท โอ้โห เค เจ มาอีกสิ ได้อะไรเอ่ย โอ้ บวกมาอีกได้ หกพัน กว่าแล้วครับตอนนี้ อ้าว นักขุดเหมืองเราเก่งจริงๆเลย ขยันเนาะ อย่าลืมนะครับเว็บนี้นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ไอ พี สองห้าสี่หนึ่ง ดอท คอม อุ้ย บิ๊กมาอีกแล้วเหรอ เพิ่มมาอีก สองพันหกร้อย นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท อืม ไหลไปไหลไป ดูทันไหม เจาะเก่งนะเรา ได้เท่าไหร่อีก เฮ้ย โอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ย ได้เพิ่มมาอีกนะครับ ยังไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด หมื่นกว่าแล้วตอนนี้ หมื่นเอ็ด หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองพัน โอ้โห ลูกพี่ ทองร่วงแล้ว เต็มเลย ได้เพิ่มอีก หกพันห้าร้อย ตอนนี้ยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ดิวแดดโกนะฮะ อย่าลืมครับ อยู่เว็บนี้แหละนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ไอ พี สองห้าสี่หนึ่ง ดอท คอม นะฮะ เท่านั้นเลย ยังไม่หมดเหรอ เฮ้ย เกินปุยมุย ยังไม่หมดมาอีก หมื่นเก้าพัน นะฮะ โอ้ เหงื่อแตก อะไรเนี่ย ไม่ถึงกี่นาทีเอง เฮ้ย โหดแท้ มาอีก สองพัน นะครับ ได้ สองหมื่น กว่า โอ้โห ขนลุกอ่ะ เฮ้ย ยังวิ่งอีกอะ ยังวิ่งอยู่นะครับ อืมหืม โอ้โห free spin หกครั้งนะครับ ฟาดมา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท แค่นี้ก็อุ่นท้องแล้วนะครับ เจอกันที่เว็บนี้ครับ เอ็ม วี ไอ พี สองห้าสี่หนึ่ง ดอท คอม ครับ